สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านมาแล้วค่ะ วันนี้เรามีบ้านสวนมานำเสนอนะคะ เป็นบ้านสวนผลไม้หลากหลายชนิดค่ะ เนื้อที่สี่ไร่ อยู่ที่ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ โฉนดครุฑแดง ในสวนมีบ้านหนึ่งหลัง จะเป็นขนาด สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัวค่ะ หิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ มีศาลาน้อยริมน้ำไว้ให้นั่งพักผ่อนด้วยค่ะ บ้านสวนของเราอยู่ติดถนนสองเลนค่ะ เดินทางสะดวกสบาย บ้านก็จะเป็นขนาดกำลังดี ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ แต่ถ้าอยากสร้างบ้านเพิ่มก็ได้นะคะ เพราะมีเนื้อที่ถึงสี่ไร่ค่ะ บรรยากาศสบายๆ สไตล์บ้านสวนแบบนี้ ชอบกันไหมคะคุณผู้ชม ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ แวะไปเสาร์อาทิตย์ หรือจะซื้อเก็บไว้เป็นบ้านเกษียณก็ได้ค่ะ ผลไม้ก็โตเก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ สนใจติดต่อผู้ขาย คุณก้าวได้โดยตรงเลยนะคะ ราคาต่อรองได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งบริเวณนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ คุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ